เดินทางขึ้นเครื่องไป วังเวียงกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่วังเวียงนี้ไปอุดรก่อน <laughs> ไปอุดรอีปิ๊กปิ๊กไปอุดรกันครับเดี๋ยว เตรียมขึ้นเครื่องไปอุดรกัน เราจะนั่งรถไฟไปวังเวียงกันนะครับดูว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างครับตอนคืนด้วยตอนกลางวันด้วยเบื้องต้นคืนนี้จะไปนอนที่เวียงจันทร์ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกัน เดี๋ยวเจอกันที่อุดรครับอุดรกำลังไปลงอุดรกันอยู่นะครับ พอดีพวกพี่จิตรกับพวก พี่เอรออยู่ที่นู่นแหละครับ เดี๋ยวน่าจะข้ามเวียงจันทร์วันนี้กันครับครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ถึงบิน อุดรเลยนะครับเดี๋ยวรอ รอพี่เอกับพี่จิตรมารับ ครับพี่เอพี่จิตรเขา ขับรถมาส่วนตัวกันมานะครับระหว่างทางก็ แวะไปเรื่อยครับ ก็ถึงพร้อมๆกันพอดี ครับตอนนี้เราก็เริ่มมา ครับ เดี๋ยวเราไปหาไปหาพี่จิตรกับพี่เอกัน นะครับนี่พี่จิตร ขาอ่อนตลอดทางครับนี่พี่จิตร <laughs> แข็งตลอดทางเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ตาแข็งนะ
เดี๋ยวค่อยจอดปั๊มได้พี่
เออ
ดูบุหรี่
เดี๋ยวมาถึงแล้วครับพี่จิตรมารับแล้วพี่เอมารับนะครับ
ไม่สูบบุหรี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวเมือง เดี๋ยวเราไปตัวเมือง หนองคายครับเดี๋ยวนัดเพื่อนมานัดพี่โทนี่ไว้คนหนึ่ง คณะทัวร์แล้วครับคณะทัวร์
คณะทัวร์
คณะทัวร์ นี่มาถึงมาถึงหนองคายนะครับ นี่พี่โทนี่พี่โทนี่ พี่โทนี่กลุ่มเรา
ข้ามไปเลยสะพาน
เรา เรารถมาจอดที่ที่จอดรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งข้ามไปด่านกันนะครับ รถมาจอดทิ้งไว้ที่ ที่ฝั่งหนองคายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถ รถพี่ก็ไปไปส่งที่หน้าด่านแล้วก็ข้ามไปที่เวียงจันทร์วันนี้จะข้ามเวียงจันทร์เลย นะครับ เดี๋ยวดูคณะทัวร์ คณะทัวร์ครับ
คณะทัวร์
คณะทัวร์
คณะทัวร์ราคา
คณะทัวร์พวกเรา นี่พี่โทนี่ครับ
สวัสดีสวัสดี
นี่พี่โทนี่
คณะทัวร์ราคา
คณะทัวร์ราคา คืนนี้เราไปนอนเวียงจันทร์กันสักครู่เดี๋ยวเจอที่เวียงจันทร์ครับ นี่เดี๋ยวเราเราข้ามฝั่งมาครับเราขึ้นรถ นี่รถข้ามไปฝั่งลาวนะนี่พี่เอมา เดี๋ยวดูดูดูรถที่เราข้ามไปนะครับ นี่ครับนี่ อย่างเท่เลยอะ รถบัสรถบัส รถบัสครับ รถบัสที่จะข้ามไปข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอข้ามไปฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาจะดูว่ากลางคืนของเวียงจันทร์เป็นยังไงคืนนี้จะออกเที่ยวกันนะ
นอนเวียงจันทร์
นอนเวียงจันทร์คืนนี้ครับคืนแรก ครับเดี๋ยวดูว่าที่เที่ยวมีที่ที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ
ระหว่างทางข้ามนี่
จากนี้ไปก็ยี่สิบโล
จิตวิจิตเตรียมของมาวันนี้
ยี่สิบห้า
เดี๋ยวจะข้ามไปกำลังจะข้ามไปสะพานมิตรภาพ
แล้วก็เหมือนป้าครับพี่
ฮะ
ใช่เดี๋ยวแวะแวะซื้อได้เดี๋ยวแวะซื้อกิน
ไม่สว่างเลย เดี๋ยวเราข้ามไป
background หลังสวย
บรรยากาศ การรถทัวร์เราที่จะข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย อันนี้เราก็ สะพาน ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วครับ ดูดิบๆดีครับรถทัวร์ <laughs> ทริปนี้น่าจะสนุกนะ <laughs> กดตังค์มาเผื่อแล้วเผื่อตังค์ไม่พอ เที่ยวกันน่าจะดูเดือดกันแน่เลย เดี๋ยวไปไปไปเวียงจันทร์เนี่ยค่อยเจอกันอีกทีครับ ตอนนี้มาเริ่มถึงโรงแรมที่พักแล้วครับ โรงแรมละอองดาว อยู่ใน
นี่ก็รีวิวตลอด
<laughs> เออในวังเวียงเอ้ยอยู่ในในเวียงจันทร์ครับ จันทร์นี่พานะเราครับ นี่พานะเรา นี่ ครับที่พักของเรา นี่นอนนี่กันครับ เอากระเป๋ากัน <coughs> คืนนี้เรานอนนี่กันครับ คืนละแปดร้อยเตียงเสริมสามร้อย มากันห้าคนครับ เมนูวันนี้
เมนูวันนี้แพ้อย่างเดียว
นี่เมนูนี่ ปิ้งแพะ ปิ้งแพะ คือร้านนี้มีแต่แพะนั่นเลยแพะทั้งร้านน่ะร้านนี้ครับ มีแพะทั้งร้านเลยครับ แล้วก็มีเพลงมี ดนตรีครับ แล้วก็เมนูส่วนมากเป็นเมนูแพะหมดเลย เดี๋ยวจะลองดูว่าเมนูแพะเป็นไง มีอะไรบ้างครับเนี่ยเดี๋ยว เราสั่งต้มแพะแพะปิ้ง เลือดแปลงแพะ นะครับมีหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวลองดูครับ บรรยากาศรอบๆครับ ออกมานอกเมือง จิตกินแพะพี่จิตกินแพะไหม
เรียบร้อย
มันต้องลองใช่ไหมมันต้องลอง
แล้ว กินอยู่แล้วผมกินทุกอย่าง
มันต้องลอง
หมูยังกินมาแล้ว
หมู หมูพี่ยังกินไหม ลองมาดูปิ้งแพะครับนี่ปิ้งแพะ
กินแพ้แล้วหาที่ลงแล้วบัดนี้
แพะปิ้ง
ข้าวเจ้าจานน้อย
มาลองมาลองกินดูพี่เอพี่เอได้นะ
ได้หมดพี่
ได้มันต้องได้นะ ลองมากินดู ไม่มีอะไรกินร้านนี้มีแต่แพะจริง
เนี่ย น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ไม่มีน้ำจิ้มพริกป่น
เดี๋ยวลองดูครับเป็นไง
ตัวนี้ซีมตัวนี้ ไว้
เพาะแพะ
กระเพาะแพะครับ
กระเพาะแบะ
กระเพาะแพะแล้วก็
กระเพาะแบ้กระเพาะแบ้
แล้วก็ขี้เพี้ยแพะ
อันนี้ขมไหมอันนี้ขมไหมขมเหรอ
เนี่ยวันนี้วันนี้เรามาอยู่ที่เวียงจันทร์ครับมานั่งกินเบียร์ ครับ
ใส่พริกอีกไหมน่ะเนี่ยมีพริกด้วยเนี่ย
เดี๋ยวลองดูกระเพาะแพะเป็นไง น้ำจิ้มเราใส่มะแขวนครับมะแขวนกับพริกป่น ลองกินเล่นๆดูครับ
นี่คือหนังแพะใช่ไหม
น้ำจิ้มมะแขวน นี่เมนูต่อไปครับแพะต้ม
ลุงข้าวให้อ่ะ
แพะต้มลาบแพะ แพะลวก เดี๋ยวลองกินดูครับลองกินดู
แม่งสี่ล้านกว่า
วันนี้เรากินเรากินไป กินไปห้าแสนกว่าบาทครับ เฮ้ยห้าห้าแสนห้าแสนกว่ากีบ ตีเป็นตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาท
วันนี้กินไปร้านสอง
อ่าห้าแสนกว่าห้าแสนแปด
ไป ไปเชียงของกินไปร้านสอง
อิ่มอิ่มครับอิ่มอยู่อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยตอนเช้าโรงแรมครับเดี๋ยวรอรถตู้เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถไฟต่อเพื่อไปวังเวียงครับ อากาศตอนเช้าหน้าโรงแรมนั่น โรงแรมละอองดาว ห้องพักเยอะนี่ครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟครับ นี่ก็รอรถไฟขึ้น ไฟออกประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ถึงประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วครับ ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับก็มีปกติ รถทางขึ้นนี่ก็ ทางขึ้นรถไฟ ทางรถไฟ ระหว่างรอก็เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนครับก็มีของขายอยู่ ครับระหว่างรอครับมีหลายๆอย่างอยู่ ครับ ของกินก็พอมีเยอะอยู่ครับตรงนี้ กาแฟอาหารครับข้าวกล่องก็มี ครับ ตั๋วเราผ่านซื้อผ่านเอเจนซี่ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท ครับ มีพิจิตร เดี๋ยวตู้เรานั่งได้ได้นั่งตู้เบอร์สามครับวันนี้ ครับเดี๋ยวนั่งขึ้นได้เลย ตู้เบอร์สาม
นั่งสามอ่ะแล้วเขานั่งเขา
เราขึ้นมาแล้วครับที่พักเรา
ได้เดี๋ยวผมกลัวเวลาเขาตรวจหัวใจนั่นแหละเดี๋ยว
ที่นั่งเรา บี เอฟ
ไม่ไม่ถ้าเกิดสมมติเราเราเขานั่งสามเรานั่ง
จะมีบอกอยู่หลังหลังตัวนะครับ ตัวจะมีบอกที่นั่งอยู่ ที่เอมา นั่งข้างๆกันเลยพี่จินั่งหน้า สวัสดีครับ เรามากันห้าคนครับตอนนี้ก็ อีกสองคนอ่ะคือตอนนี้เหมือนว่าวันนี้มันมันเที่ยวค่อนข้างเยอะตั๋วเลยหลุดหลุดรอบไปรอบหนึ่งอีกสองคนของเราอ่ะมันจะมาตอนเก้าโมงครึ่ง เพราะเราต้องผ่านที่เอเจนซี่อ่ะครับมันก็เลย ทำให้ ทำให้มัน มันเหมือนว่าพอซื้ออีกรอบนึงคือซื้อได้ทีละสามใบนะที่ผมที่เขาบอกนะอันนี้จะซื้ออีกรอบหนึ่งก็ก็ก็อีกรอบรอบเจ็ดโมงครึ่งมันเต็มก็เลยต้องกระโดดไปตอนเก้าโมงครึ่ง
อันนี้นั่งมาสี่คนป่ะครับ
ครับมันก็เลยก็เลยเสียเวลานิดนึงครับ
มาสี่ป่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอที่วังเวียงครับ
ถ้ามาสี่มาสี่ใช่ไหม
ครับเจอกันครับเจอกันครับ
จริงๆอะผมมีนั่งสามอยู่แล้วผมแลกสาม
ความเร็วก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะครับ
ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้สูงสุด
เร็วอยู่นะผมว่า เร็วรถไฟไทย <laughs> ผมว่าเร็วกว่ารถไฟไทยนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อืม ครับเริ่มความเร็วเริ่มเริ่มขึ้นไปเรื่อยเลยครับตอนนี้ ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนอกเมืองของเวียงจันทร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเร็วครับ ค่อนข้างเร็วนะพี่นะ
ก็เร็วแล้วไป
เร็วเร็ว
ต้องลุกด้วยนะจ๊ะ
ความเร็วเริ่มขึ้นเลยครับตอนนี้
ถูกนะค่าตั๋วก็ถูกนะสองร้อยกว่า
เอ รถไฟ ขบวนนี้ไปถึงบ่อเต็นครับบ่อเต็นที่ว่าไปทางคุนหมิงครับ เส้นทางนี้วิ่งถึง แต่ทางจีนทางจีนนี่ทางรถไฟยังไม่เปิดครับ เปิดถึงแค่บ่อเต็นครับ คณะร่วมทางของเราครับ กินกินแพะไปหลับทั้งคืนแล้ว <laughs> กินแพะไปหลับทั้งคืนเลยคณะเรา <laughs> จะไปต่อที่วังเวียงกัน หาเนื้อหมากินที่วังเวียงกัน
เออเราไปนั่งกินเรานั่งกินไอ้ตรงริมรถไฟอ่ะ รอพี่คนนี้ หาร้าน
จ้ำค่ารถแล้วก็จ้ำค่าเอกสารบ่ละห้าสิบพัน ปกติสองเบื้องจ้ำสองเทื่อเขาขอเพิ่นมาคุกเดียวกัน
ไม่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 โดนแย่ง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลงสถานีเสร็จแล้วไม่รู้ว่าถ้ามันมีรถรถมอเตอร์ไซค์เช่าตรงสถานีเนี่ย
อืม
เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์ตรงนั้นเลยก็ได้เนี่ย นะเราได้ได้ขี่กลับแล้วก็มาคืนตรงสถานีรถไฟได้เลย แต่ไม่รู้มันมีหรือเปล่าไงต้องลองดูที
จะกับคุณขี่จากกระเป๋าไปวางเองไหม
ฮะ
กระเป๋าอะ
เปล่าพี่เหรอ
เอ
เราไปฝากโรงแรมไหม
เออแบบพี่แบบพี่ใหญ่
ฝากที่ล็อบบี้
ไม่จริงไม่ต้องมาพี่หาหากินเหล้าตรงนั้นเลย
หาหากินเหล้าแต่เช้า
หากินเบียร์เลยตรงนั้นน่ะ
ได้ได้
นั่งแล้วก็รอพี่โทนี่ที่สถานีจะได้เปิดโรงแรมพร้อมกัน
กินเหล้ารอรอห้องเปิด
เออ
ว่าผมน่ากลัว
กะว่าคนแรกเลย
ครับนี่ตั๋วตั๋วของเรานะครับ วังเวียง ครับเราขบวนที่ สี่แปดสอง ครับแล้วก็ที่นั่งจะเป็นอยู่ด้านหลังนี้ ที่นั่งอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ครับ ขบวนที่ ศูนย์สาม แล้วก็ สิบเก้า ดีที่นั่ง ก็ สิบเก้า ดี รอบ เจ็ดโมงครึ่ง นะครับมันจะมีบอกตรงนี้ที่นั่งเลขที่นั่ง ที่แรกเราก็หาเงินหาที่นั่งไม่เจอเหมือนกัน พอดีเราเจอที่นั่งด้านหลังนี้พอดี ครับ